สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับ สวัสดีครับน้องแหม่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแบมนะคะ พาทุกท่านนะคะมาชมบ้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวานะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ซึ่งจะตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา และอยู่ใกล้กับถนนมุขมนตรีนะคะ ซึ่งถนนตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะคะ เป็นถนนส่วนบุคคลนะคะ ชื่อถนนว่าสุภลักษณ์นะคะ ซอยสุภลักษณ์ แต่ว่าถ้าเราขายบ้านหลังนี้หลังนี้ไปนะคะ เดี๋ยวมันจะพาเข้าไปชม ทางเจ้าของบ้านเนี่ยจะยกถนนเส้นนี้นะคะ ถนนส่วนบุคคลอันนี้นะคะ ซึ่งมีเนื้อที่ตามโฉนด สี่สิบสี่ ตารางวาเนี่ย จะยกให้กับเป็นทางสาธารณประโยชน์ นั่นก็หมายความว่าบ้านหลังนี้ที่เราจะขายนะคะ อยู่ติดถนนสาธารณะแปลงนี้ และอยู่ใกล้กับถนนมุขมนตรีประมาณ สามถึงสี่สิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ